ช่างขามือไฟรับประกัน จุดแล้วครับท่าน เราอนุญาตให้ท่านหมุนได้สองรอบ หมุนแล้วออกมานะครับ
ครับระวังดูดูนะครับดู ดูบั้งไฟนะครับเสียหลักนะครับบั้งไฟเสียหลักนะครับดูอย่าวิ่งอย่าวิ่งดู ให้เงียนเงียนดูบั้งไฟ
สำหรับตะไลสองล้านตะไลนี้มันแจกได้หกครั้งนะครับ
แงนดูบั้งไฟครับอย่าวิ่ง แงนดูแล้วค่อยๆหลีกนะครับแงนดูค่อยๆหลีกมันเสียหลัก ผมว่าแล้ว
โค้งหักนะครับโค้งหัก
มองดูข้างบนแล้วค่อยๆหลีกนะครับอย่าวิ่ง อย่าวิ่งนะครับอย่าวิ่งแงนดูแงนดู